ครับก็สวัสดีนักเรียนของคุณครูปอนที่น่ารักทุกคนนะครับเจอเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงนะครับการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านอารมณ์นะครับหลังจากที่เรานะครับได้เรียนเรื่องของคุณค่าด้านวรรณศิลป์ไปแล้วนะครับวันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับวรรณคดีการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านอารมณ์นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อ่ะเราไปดูนะครับความหมายของการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านอารมณ์นะครับเขาบอกว่าคือการวิเคราะห์วรรณคดีที่ก่อให้เกิดความรู้สึกทางอารมณ์แก่ผู้รับนะครับวรรณคดีที่ดียิ่งนะครับ ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดอารมณ์ร่วมแก่ผู้อ่านไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าความยินดีความโกรธความตื่นเต้นนะครับหรือแม้แต่ความสงบนะครับ การมีอารมณ์ร่วมกับบทประพันธ์ของผู้อ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับทักษะการประพันธ์ของกวีผู้รจนานั่นเองนะครับซึ่งการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านอารมณ์เนี่ยจะ พูดถึง การวิเคราะห์ว่าเราอ่านบทประพันธ์แล้วนะครับ มันมีคุณค่าด้านอารมณ์อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าความทุกข์ความยินดีความโกรธอะไรต่างๆนานานะครับว่าบทประพันธ์ของเราเนี่ยมันแทรกซ่อนอารมณ์ด้านใดบ้างนะครับอย่างเช่น ครูอ่านเรื่อง รามเกียรติ์แบบนี้เนี่ย เวลาอ่านเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์อย่างไรบทประพันธ์ที่เขาสื่อให้เราอ่าอ่านแล้วเนี่ยมันมีอารมณ์คล้อยตามในอารมณ์ใดนะครับอย่างเช่นเราอ่านไปแล้วบทประพันธ์มันสื่อให้เราเห็นถึงอารมณ์โกรธนะครับเราก็จะรู้สึกโกรธไปด้วยนะครับหรือว่า มันเป็นบทประพันธ์ที่สื่อถึงอารมณ์มีความสุขนะครับ แล้วก็นะครับการวิเคราะห์คุณค่าด้านอารมณ์เนี่ยจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ในเรื่องความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆของตัวละครทั้งความดีความเสียใจความโกรธความรักความกลัวเป็นต้นนะครับทำให้ผู้อ่านเกิดเกิดความคล้อยตามหรืออารมณ์สะเทือนใจไปด้วยนะครับ อ่ะนักนักเรียนนึกภาพออกไหมว่าเวลาเราอ่านบทประพันธ์หรือว่าอ่านวรรณคดีต่างๆเนี่ย ถ้าอ่ามันมีการแทรกซ่อนอารมณ์ อ่าเรา มีการแทรกซ้อนอารมณ์เนี่ย เราจะ มันจะทำให้เราคล้อยตามรู้สึกคล้อยตามอย่างเช่นเวลาเราอ่านเนี่ยเอ๊ะ บทนี้มันโกรธเราก็รู้สึกเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นแบบอ่าเขาเขาพูดถึงความโกรธนะและบทนี้มันมันพูดถึงความทุกข์ยากอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าเขาสื่ออารมณ์แบบไหนนะครับเราก็จะรู้สึกคล้อยตามนั่นเองนะครับ ต่อมาเราไปดูวิธีวิเคราะห์นะครับ ก็คือ วิเคราะห์รูปแบบคำประพันธ์นะครับ พิจารณาลักษณะคำประพันธ์ว่าเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกลองนะครับ ว่าบทที่เรานำมาเนี่ยมันเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกลองนะครับ ร้อยแก้วก็จะเป็น อ่า การเป็นเป็น บทเขียนธรรมดานะครับ ส่วนร้อยกลองก็จะเป็นโคลงชั้นกาพย์กลอนอะไรต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เราต้องรู้จักนะครับว่าบทที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นบทประพันธ์ประเภทไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาวิเคราะห์เนื้อหาว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ กล่าวถึงเรื่องราวใดสิ่งใดองค์ประกอบต่างๆของเรื่องนะครับ มีการประสานกันอย่างกลมกลืนหรือไม่นะครับ หรือมีความสมจริงหรือไม่นะครับ เวลาเราเวลาที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยเราต้องรู้ว่าเนื้อหามันเป็นมายังไงเนาะ แล้วเราถึงจะอ่านเข้าใจ และเราจะ แล้วเราถึงจะไปวิเคราะห์ว่ามันมีอารมณ์ในด้านใดนะครับ มันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาการวิเคราะห์ใช้ภาษาสื่ออารมณ์นะครับ วรรณคดีและวรรณกรรมที่สื่ออารมณ์ได้ดี จะทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์สุขหรืออารมณ์เศร้าร่วมไปกับตัวละครอย่างลึกซึ้ง อย่างเช่นเวลาเราอ่านวรรณคดีเนี่ย เวลาเราเห็นเขาพูดถึงตัวละครว่า อ่า เป็นตัวละครอย่างเช่นนางวันทองมีความโศกเศร้าเสียใจแบบนี้เราก็จะเราก็จะมีความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจตามตัวละครนั้นๆ พูดง่ายๆก็คือเราอินไปด้วยนะครับ นี่ก็คือประโยชน์หรือว่า จุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์วรรณคดีด้านอารมณ์นะครับ ทำให้เราเข้าถึงบทบาทตรงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอารมณ์ขันนะครับ อ่า ตัวอย่างอารมณ์ขันหรือว่าการมีความสุข นะครับ เพราะว่า เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสันนะครับ บางคนอาจจะมองว่าบทนี้มันมันไม่ได้มีอารมณ์ขัน แต่ลองดูดีๆ เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอกอ่ะ อย่างเช่น เราลองยอง ลองมองย้อนไป คำว่าจะตายตามผัวกลัวผีหลอก นี่คือเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากตายจริง แต่ถ้าอย่างเช่นเวลาเรามาพูดกันเล่นเออเราก็อยากตายแต่ว่าเรากลัวผีหลอก มันก็เป็นอารมณ์ขัน ซึ่งถ้าพูดมันก็ทำให้เราอ่า มีความ หัวเราะออกมา เราก็จะตลกนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวอย่างอารมณ์เศร้านะครับ เมื่อเสด็จพระมัสสีทรงกำสดแสนกัมปนาท เพียงพระสันดานจะขาด จะดับสูญ ปริเทวิตวา นางเสวยพระอาดูล ภูลทเวศในพระอุรา น้ำพระอสุชนนาเธอไหลนองอ่ะ ดูแค่ว่า พระอุรากับน้ำพระอสุชน เธอไหลนอง น้ำตาไหลอะลูก น้ำตาไหล เห็นไหม เขายังบอกอีกว่า น้ำตาไหลนองคลองพระเนตร ก็คือเสียใจมีความเศร้าจนร้องไห้ เห็นไหม มันมันง่ายนิดเดียวลูก ถ้าเราเข้าใจความหมายของคำ เวลาเราอ่านเนี่ยเรามองเห็นภาพได้ชัดเลยว่าอ่ะเขาร้องไห้ เขาเสียใจ เขามีอารมณ์เศร้า นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมา อุรารานราวแยกยนสยบ เอนพระองค์ลงทบเท้าดิ้น เหนือคอคดซอน คดคดชซอนซบ สังเวช วายชีวาสสิ้นสุดสู่ฟ้าเสวยสวรรค์อ่า อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์สะเทือนใจ เราดูคำว่าอุรารานราวแยกยนสยบ อุราก็คือหัวใจนะครับ รานราวแยก รานราวแยกก็คือหัวใจเนี่ย มันจะแยกออกจากกัน เวลาเราอ่านแล้วเนี่ย เราดูแล้วมันสะเทือนใจ ยนสยบก็คือสยบลงไป อ่ะเราไปดูวรรคสุดท้าย วายชีวาสสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ วายชีวาสก็คือวอดวายไป สุดสิ้นก็คือหมดไปแล้ว สู่ฟ้าเสวยสวรรค์ ก็คือหมดไปแล้ว สู่ฟ้าเสวยสวรรค์นั่นเอง ก็คือเวลาเราอ่านแล้วมันทำให้เราเห็นความอารมณ์สะเทือนใจนั่นเองนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ได้ฟังครูอธิบายมาตั้งแต่เรื่องของความหมายจนจนมาถึงตัวอย่างเนาะ เราก็อาจจะมองภาพออกนะครับว่าการวิเคราะห์คุณค่าด้านอารมณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนนะครับว่าการวิเคราะห์คุณค่าด้านอารมณ์เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร มีความหมายอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับว่าการวิเคราะห์คุณค่าด้านอารมณ์เนี่ยมันทำให้เราอ่าวิเคราะห์แล้วเห็นคุณค่าด้านอารมณ์นะคะทำทำให้เราเข้าใจถึงบทประพันธ์นั้นมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลานักเรียนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ